เคยเป็นไหมครับ เทรดเท่าไหร่ก็ไม่กำไรสักที ใช้เทคนิคอะไร คนอื่นกำไรแต่ทำไมเราไม่กำไรสักทีนะ มาเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนเทคนิคใหม่ที่มีรุ่นพี่ในกลุ่มสามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง เทคนิคนี้จะเป็นยังไงนั้นไปดูได้เลยครับ
It's all the things you never show.
ครับสวัสดีนักเที่ยวสายเทรดทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ผมมีเทคนิคดีๆในการมาส่งต่อนะ เทคนิคนี้เรียกว่า Starc Band ซึ่งมันไม่ยากเลย เราใส่ indicator เพียงแค่ สองถึงสาม ตัว เพื่อที่จะคัดกรองกราฟ กราฟไหนน่าเข้า กราฟไหนไม่น่าเข้า เรารู้ได้เลย เพียงแต่ว่าเรารอเวลานิดนึง แล้วเราก็จัดไปเลย รับรองไม่พลาดแน่นอน อย่างน้อยก็ไม่เสียเวลาที่เราเฝ้ารอคอยณจุดที่น่าเทรดนะ ส่วนวิธีการเป็นยังไง ติดตามชมเลยครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถกดลิงก์ใต้คลิปตรงนี้เพื่อที่จะสมัครบัญชีเทรด แปด เอ็กซ์ Trade เมื่อสมัครแล้วคุณจะได้บัญชี แปด เอ็กซ์ Trade ที่มีบัญชี demo หมื่น เหรียญสามารถนำไปใช้ทดลองในการเทรดได้เลย เมื่อเราสมัครเข้ามาแล้ว ตอนนี้เราจะเห็นกราฟแบบนี้นะ จะเป็นกราฟเส้นๆเลย ซึ่งอันนี้เราจะไม่ได้ใช้ อันดับแรกให้เรามาปรับกราฟเป็นแท่งเทียนก่อนกดที่ตรงนี้นะ ประเภทกราฟ เสร็จแล้วมาที่แท่งเทียน อ่าตอนนี้กราฟเราจะเป็นแท่งเทียนสวยงามแล้วมีสีแดงสีเขียว ซึ่งทำให้เรารู้ว่ามันเป็นแท่งขึ้นหรือว่าแท่งลงนะ ต่อมาให้เรากำหนดตรงนี้จาก ห้า วิ เรามากดเป็น หนึ่ง นาทีตรงนี้ แต่ก่อนอื่นเรามาดูตรงนี้ก่อนว่ามันปรับอัตโนมัติหรือเปล่าให้เอาออกนะ ถ้าเป็นเล็กอยู่ให้เอาออกนะครับ เดี๋ยวเรามาเลือก หนึ่ง นาที ตอนนี้แต่ละแท่งจะเป็น หนึ่ง นาทีแล้ว ก็พร้อมที่จะเทรดในเทคนิคของเราในวันนี้แล้วนะครับ อันดับต่อมาเราจะต้อง set indicator ที่เราจะมาใช้ในวันนี้ ซึ่ง indicator แรกผมจะใช้ก็คือ Starc Band นั่นเอง วิธีการติดตั้งมาดังนี้ ตัวชี้วัดความผันผวน Starc Band ตรงนี้เราปรับเป็น ยี่สิบ และส่วนตรงนี้เราปรับเป็น เอส เอ็ม เอ กดเลือกใช้ อ่า เราจะได้เส้นออกมา สาม เส้นนะครับ คล้ายๆกับ Bollinger Band นั่นเอง ต่อมาเราจะใส่ตัว Rainbow ซึ่งกดที่ตัวชี้วัด Momentum แล้วไปหา Rainbow Oscillator ตรงนี้นั่นเอง ตรงนี้เราจะใช้ค่าพื้นฐานเลยนะครับ กดเลือกใช้ เราจะได้ สอง ตัวนี้ขึ้นมา การเทรดของเราในวันนี้เราจะใช้ Indicator เพียงแค่ สอง ตัวนี้นะ เพื่อเป็นการคัดกรองกราฟที่จะไว้เทรดนั่นเอง วิธีการเข้าของเทคนิค Starc Band มีดังนี้ครับ ข้อที่ หนึ่ง เราจะเทรดแบบกลับตัว ซึ่งเราจะหาแท่งกราฟที่ทะลุขึ้นไปชิดขอบกับตัวเส้นของ Starc Band อย่างตัวอย่างนี้ถ้าเราเห็นตรงนี้ เราจะเห็นว่าแท่งเขียวมันไล่เส้นขึ้นไปจนกระทั่งแท่งนี้มีเกิดการทะลุขึ้นไปแล้วเกิดมีไส้ขึ้นมา แต่ว่าตัวเนื้อเทียนย่อลงมาและปิดลงมาภายในพื้นที่ของ Starc Band ด้านใน ซึ่งถ้าเกิดว่ามันยื่นแค่นี้ก็ถือว่ามันเป็นเนื้อเทียนด้านในนะครับ และถ้าเรามองมาข้างล่างเราจะเห็นว่ามีการทะลุออกจากเส้น rainbow ซึ่งมันก็บ่งบอกว่ามี volume ที่ทะลุออกไป พร้อมที่จะกลับตัวลงมา และยิ่งถ้าเรามองมาทางด้านนี้เราจะเห็นว่ามีแนวต้านอยู่ช่วงนี้ด้วย ก็ตรงนี้มันก็มาชนแนวต้านพอดีทำให้ตรงนี้เราสามารถกดลงได้ในไม้แรก นี่คือเงื่อนไขที่หนึ่งในการเทรดแบบกลับตัว เมื่อมันมีไส้ยื่นขึ้นมา และมีเนื้อเทียนปิดอยู่ภายใน Starc Band เราจะกดเทรดลงในไม้นี้นะครับ เงื่อนไขที่หนึ่งสำหรับเงื่อนไขที่สอง ถ้าเราเห็นแท่งนี้ แท่งนี้ยังไม่เกิดการทะลุ แต่แท่งนี้มันทะลุขึ้นไปแล้ว แล้วเราต้องมาลุ้นดูว่ามันมีแนวต้านตรงนี้ และมันจะทะลุแนวต้านไหมสรุปแล้วมันทะลุแนวต้านเห็นไหมฮะ มันทะลุแนวต้านขึ้นไป และทำการปิดเนื้อเทียนซึ่งโผล่มาเยอะมาก สรุปแล้วแท่งต่อมาเราจะต้องเทรดขึ้น มันเป็นการเทรดแบบ follow ขึ้นไปนั่นเอง โดยที่ตัว rainbow เนี่ยมันก็ทะลุออกไปก็ถูกต้องแล้ว เพราะว่า volume มันแรง มันเลยเกิดการทะลุขึ้นไป และเนื้อเทียนมันมาปิดอยู่ข้างนอก ทำให้เราสามารถที่จะเทรดขึ้นได้ แต่เราอาจจะรอราคาเพื่อความชัวร์ก็ได้ เวลามันขึ้นไปแล้วมันย่อลงมาเราก็กดราคาด้านล่างเพื่อที่จะได้ราคาดีกว่า แล้วมันก็ดันขึ้นไปเหมือนเดิม เห็นไหมช่วงนี้ก็ขึ้นยาวๆเลย เพราะฉะนั้นแท่งนี้เราเทรด follow เราก็จะ win ไปนั่นเอง นี่คือเงื่อนไขที่สองในการเทรดแบบตามเทรนด์นะครับสำหรับเงื่อนไขที่สามเป็นการเทรดแบบ follow trend หรือตามเทรนด์นั่นเอง แต่ว่าเราจะดูแท่งนี้เกิดการทะลุออกมา แต่ว่าเราจะกดตามเทรนด์แต่แท่งนี้เกิดสวนขึ้นไปปุ๊บปิดเป็นเขียว ดังนั้นแท่งนี้เราจะกดลงได้ โดยที่เราจะดูอะไร confirm เราจะไปดูข้างล่างตรงนี้ ตรงนี้เป็น rainbow ซึ่งตัว rainbow ตรงนี้ยังเป็นสีแดงเรียงกันไปเรื่อยๆ ไม่มีการสลับเป็นสีเขียวขึ้นมา ดังนั้นมีแรงแน่นอนที่จะลงต่อเราก็จะกดเทรดลงในแท่งนี้นั่นเอง ก็เป็นการเทรดแบบรออีกไม้หนึ่งเพื่อให้มันปิดเขียวแล้วก็กดลง ถ้าจังหวะนี้จะมีโอกาสที่จะไหลลงเรื่อยๆ ดังนั้นเราจะเทรดลงตาม follow trend นั่นเอง นี่คือเงื่อนไขที่สามครับ เดี๋ยวเราไล่หาก่อนนะ ไหนทรง อ่ะ อันนี้ อันนี้ดูใกล้เคียงนะ เพราะว่ามันเกิดการทะลุแล้ว อันนี้มันย่อลงมานะครับ มีแนวต้านอยู่ด้านซ้ายด้วย ดังนั้นเดี๋ยวผมจะกดลงนะ โอเค ไปเลยนะฮะ ตอนนี้มันย่อลงมาก็กดลงไปเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ดูมี volume อยู่บ้างนะ อาจจะมีโอกาสขึ้นแล้วก็ย่อลงมานะครับ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันตอนใกล้ๆดีกว่านะ ว่ามันจะเป็นยังไง อ่านี่ผมตีแนวให้ดูเลยเนี่ย เป๊ะๆเลยเห็นไหมครับ ชนแนวต้านแล้วลงทันทีอ่ะตอนนี้เสียวๆแล้วไงก็ระวังไว้ด้วยนะเผื่อต้องทบไม้ สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้โหครับพอดีเป๊ะเลยนะครับ ได้มาแล้วนะครับ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้าแปด โอ้โห นี่ไม้แรกของเราไปอยู่สวยนะครับ มาเดี๋ยวเราต่อไม้สองกันดีกว่าครับสำหรับใครที่ดูวิธีการเทรดแบบ Starc Band ตัวนี้และยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันยากเกินไปดูจากคลิปแล้วอาจจะงงๆอยู่ ไม่เป็นไรครับ เรามีกลุ่มพูดคุยกันกลุ่ม วี ไอ พี ที่ผมเปิดให้ทุกท่านเข้ามาพูดคุยกันแล้วก็ปรึกษากัน โดยทุกอย่างฟรีแน่นอน คุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code กลางหน้าจอนี้ได้เลย แล้วก็เข้ามาพูดคุยกัน โดยคุณยังสามารถรับสิทธิ์ที่จะเข้ามาเรียนรู้ไลฟ์โค้ชยี่สิบ กว่ารอบต่ออาทิตย์ มีโค้ชสิบกว่าท่านมาสอนให้คุณได้เรียนรู้แน่นอน จากที่ไม่เข้าใจรับรองไปเข้าใจแน่นอน อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code และเข้ามาในกลุ่มได้เลยครับ มาไม้สองเรามาหาดูดีกว่า เฮ้ย อันนี้ อี ยู นะ ตรงนี้มีแนวรับนะครับ ค่อนข้างจะพอดีเลย เดี๋ยวผมจะกดขึ้นตรงนี้นะครับ อ่า เตรียมตัวนะ เตรียมตัว อ่า ดูไส้มันเริ่มยื่นแล้ว อ่า ถ้ามันปิดภายในจะกดเลยนะครับ มาไป ตอนแรกลังเลนะว่าจะกดลงดีไหม แต่ผมว่ามันน่าจะขึ้นเนี่ย เพราะว่าไส้มันยื่นออกมาแล้วเนื้อเทียนอยู่ด้านในนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันดีกว่านะ แหม มีแรงลงเหลือเกินนะครับ ถ้าเราเทรดถูกทางแล้วต้องมั่นใจครับ เดี๋ยวรอดูต้องทบไม้หรือเปล่า ลุยครับ โอ้โห ตอนนี้เรื่องขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วสวยๆเลยนะฮะ ชนแนวรับไปนะ แหม เด้งเลยนะครับ ตอนนี้เราเตรียมตัวแล้วครับ เตรียมตัวรับทรัพย์แน่นอน นับถอยหลังดีกว่า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ครับ สวยๆครับ ไม่ต้องทบเลยนะฮะ ห้าร้อย บาทเราได้มาที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหกห้า ครับ มาแจ่มๆอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูไม้ที่สามเลยดีกว่าครับ วิธี Starc Band นะครับ เป็นวิธีที่มีคนใช้กันแล้วมากมาย ในกลุ่มเทคนิคลับที่ผมมาแนะนำเนี่ย มีคนที่นำไปใช้แล้วได้ผลหลายคนนะฮะมีพี่คนนึงเนี่ยเทรดได้ทุกวันเลยนะครับ ถอนเป็นรายวันเลยทีเดียว ถ้าใครอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้เข้ามาศึกษาได้เลยนะครับ หรือว่าจะดูในคลิปนี้จนเข้าใจแล้วนำไปเทรดเองก็ได้ แต่อย่าลืมครับ เรามี community ดีๆ และก็มีการพูดคุย มีการสอนอย่างจริงจัง มีไลฟ์สอนเทคนิคลับและเทรดสดสำหรับโค้ชสิบกว่าท่าน มี ยี่สิบ กว่ารอบต่ออาทิตย์เลย คุณสามารถรับสิทธิ์ได้ฟรี อย่าลืมทักเข้ามาได้เลย แล้วก็ไปเจอกันในกลุ่มนะครับ มาหาคู่กันใหม่นะครับ ตอนนี้เราจะดูไปเรื่อยก่อน อันนี้ยังไม่ถึงนะ เอ เจ อ้าว เอ เจ เอ เจ นะครับ ตอนนี้ชนที่เส้นแล้ว เดี๋ยวเราจะดูกัน ตรงนี้มันมีแนวรับอยู่ ไม่ใช่ที่แนวต้านนะ แต่ว่ามันยังไม่ถึง ผมว่ามีโอกาสที่จะขึ้นนะ อ่า ทะลุเนื้อขึ้นไปแล้ว เตรียมตัวกดขึ้นครับ อ่า เราจัดไปแล้วนะ ผมว่า volume มันยังได้ขึ้นได้อยู่นะ เพราะว่าแนวต้านมันอยู่ด้านบนนะ แล้วตรงนี้เนี่ยยังมีพื้นที่ในการขึ้นนะ เนี่ยเห็นไหมมันย่อลงมา ถ้าใครกดราคาดีหน่อยก็โอเคนะแต่ตอนนี้ผมกดไปแล้ว ไปลุ้นกันเลยว่าจะต้องทบไม้หรือเปล่านะครับ สำหรับไม้นี้นะ ผมกดผิดนะ จริงๆใส่ ห้าร้อย นะ แต่กลายเป็น หนึ่งพัน นะ โอ้โห ตอนนี้ขึ้นเหนือตัวแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ใส่ผิดก็คือรับเต็มๆครับ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห เกือบต้องทบแล้วเนี่ย ได้ไปแล้วครับ หนึ่งพัน ก็ หนึ่งพัน ก็ได้ไป เก้าร้อยสามจุดหนึ่งสอง ครับ เยี่ยมไปเลยไม้สามนะครับ อ่า แล้วก็เรียบร้อยนะครับ เราเทรดกันครบสามไม้แล้วนะครับ วิธีการ Starc Band สามารถนำไปใช้ได้จริงนะ ลองฝึกฝนแล้วก็ลองทำความเข้าใจกับมันดู ดูคลิปนี้บ่อยๆ สามเงื่อนไขในการเข้าไม่ยากเลยนะครับ รอแนวรับแนวต้านที่ชัวร์ๆแล้วค่อยกด ดังนั้นคุณสามารถทำกำไรกับมันแน่นอน อย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่าอยากเข้ามา community อยากมามาพูดคุยกัน อยากมาเรียนรู้กันสดๆ ทัก คิว อาร์ Code แล้วก็สแกนเข้ามาได้เลย แล้วเดี๋ยวก็ไปเจอกันในกลุ่มสำหรับวันนี้คลิปนี้เทคนิคในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ และเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะมีเทคนิคใหม่ๆมานำเสนอแน่นอน เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้นักเที่ยวสายเทรดไปก่อน สวัสดีครับ
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you.